เราเรียนภาษานับหนึ่ง เปรียบตัวเองเสมือนเด็ก ไม่มีอะไรยากกว่าการที่เราจะไม่เริ่มต้นกับมัน แค่เริ่มต้นเรียนอย่างมีจุดหมายปลายทาง สักวันเราจะผ่านมันไปได้ Vergleiche Alphabet Deutsch Thai A แทนอักษร ออ่าง B แทนอักษรบอใบไม้ C แทนอักษรซอโซ่หรือคอควาย D ดอเด็ก A แทน ออ่าง F แทน ฟอฟันหรือฝอฝา H แทนอักษรหอหีบหรือฮอนกฮูก I แทน ออ่าง J แทนอักษร ยอยักษ์ K แทนอักษร คอควาย L แทนอักษรลอลิง M แทนมอม้า N แทนนอหนู O แทนออ่าง P แทนพอพาน Q แทนคอควาย R แทน รอเรือ S แทนสอเสือ ซอโซ่ สบฤษี ศอศาลา บางครั้งก็ออกเสียงคล้ายฉอฉิ่ง เช่น sprechen พูด T แทนทอทหารหรือตอเต่า U แทนออ่าง V แทนฟอฟันหรือวอแหวน ยกตัวอย่างเช่น Verb กับ viel V แทน วอแหวน X เสียงสะกดแทนกอไก่ ซอโซ่นิยมแทนอักษร เช่น Mixer เครื่องปั่น อุปซิลอน หรือจะพูดว่า อิปซิลอน แทนยอยักษ์ Z แทนอักษรซอโซ่ ยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.